Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับแอมนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ตรงนี้ก็คือลำโพงที่บอกเลยว่าคุณภาพคือเสียงแน่นมากๆนะคะ นั่นก็คือ Harman Kardon Sound Stick 4 นะคะ จะบอกเลยว่าถ้าคุณได้ลำโพงตัวนี้ไปนะคะ ดีมากๆที่ทำให้คุณนะคะ ลงลึกถึงมิติของเพลงจริงๆ แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็แบบหรูหราเหมาะกับการแต่งบ้านมากๆ ไปวางที่บ้านก็สวยมากๆ แล้วก็ดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ Sound Stick 4 ตัวนี้นะคะ เขายังได้รับรางวัลการออกแบบอีกด้วยนะคะ ในเรื่องของเสียง Sound Stick 4 ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทรงพลังมากๆ และยังถ่ายทอดน้ำเสียงได้แบบครบถ้วนมากๆ และลำโพงนะคะ เป็นระบบ 2.1 มีซับวูเฟอร์ให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสกับเสียงที่มหัศจรรย์และกำลังขับเครื่องถึง 100 วัตต์กันเลยทีเดียวทำให้ครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณบ้าน การเชื่อมต่อของเขานะคะก็เป็นระบบแบบบลูทูธหรือช่อง AUX 3.5 มิลก็ได้ ด้านจุดเด่นของ Sound Stick 4 ตัวนี้นะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ Subwoofer จะมาในรูปแบบของโดมอะคริลิกนะคะที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยด้านในนะคะจะมีการเปล่งแสงออกมาจะบ่งบอกถึงสถานะของเสียงว่าจะมีความดังเบามากน้อยแค่ไหนลำโพงทั้งสองตัววัสดุมีความใสมองเห็นดอกลำโพงด้านใน ซึ่งถือได้ว่าดีไซน์ของเขานั้นโดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และ Sound Stick 4 ตัวนี้นะคะ มีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกันก็คือสีขาวและสีดำ โดยด้านหน้าตัวเครื่องจะมีปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียง ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องจะเป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องบลูทูธและช่องสำหรับสาย AUX ช่องต่อลำโพงทั้งสองข้าง และช่อง service ค่ะ
Try to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly.
เป็นยังไงกันบ้างนะคะกับลำโพง Harman Kardon Sound Stick 4 ตัวนี้ และสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อสามารถซื้อได้ที่ Jaymart หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้วที่ jmartstore.com นะคะในราคาเพียง 12,990 บาทเท่านั้น และมีโปรโมชั่นอะไรสามารถติดตามได้ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามชมกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Sound right, boy.